สับสนมันวุ่นวายเนี่ย มันทำให้เราเสียเวลามานานมากแล้ว ผมก็อยากจะแนะนำท่านในฐานะที่ท่านมาหา นะ ในฐานะที่ท่านมาหาผม ด้วยความ
เราจะได้เห็นเนาะ ขนาดพระครูปลัดธีระหรือว่าพระปีนเสาอะว่าแน่ๆที่โด่งดังทางโซเชียลเนาะยังยอมสยบแบบ ให้กับพระอาจารย์ตะวันวัดถ้ำแจ้งแกก็ได้ไปหาพระอาจารย์ตะวันไง ก่อนหน้าแกก็ไปหาหลวงตาสินทรัพย์มาก่อน แล้วก็แกก็ไปหาพระครูชัยวัฒน์อืม แล้วก็ไปจบที่พระอาจารย์ตะวันวัดถ้ำแจ้งตะวันก็ได้แบบแสดงธรรมแบบให้แกได้เข้าใจแล้วก็ไม่รู้ว่าเข้าใจหรือว่าไปเจอประโยคเด็ดอะไรเนาะถึงกับแบบว่ากั้นน้ำตาลูกผู้ชายไว้ไม่ไหวอะถึงกับแบบร้องไห้ออกมาแล้วก็แบบยอมจำนนทุกอย่าง ก็แกก็ มีอยู่เรื่องเดียวเนี่ยที่ว่าเรื่องเกี่ยวกับอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมเนาะเออไปที่ไหนแกก็จะพูดถึงแต่อาจารย์เบียร์อาจารย์เบียร์ แล้วก็พอไปเจอพระอาจารย์ตะวันขึ้นมาพระอาจารย์ตะวันก็ได้แบบพูดให้เข้าใจแล้วก็แสดงธรรมออกมาให้แกได้แบบกินใจเข้ามาถึงก็แกก็แบบยอมสยบให้เลยแล้วก็ยอมที่ว่าเออ คืนดีกันแล้วก็มีการนัดที่จะแบบ ไปคุยกันหรือว่าเข้าใจกันอะไรขึ้นมาเดี๋ยวไปฟังพระอาจารย์ตะวันนะครับพระอาจารย์ตะวันพูดอะไรนะครับ
พร้อมจะฟังหรือยังทีนี้ผมขอพูดสักหน่อยนะ
ครับผม
ผมก็ว่าจะไม่พูดแล้วล่ะ ขอนิดนึงจริงแล้วท่านพระครูท่านก็เป็นคนที่มีจิตใจดี นะจิตใจของท่านดีงามมากนะมี ความรักในศาสนาแต่ว่าในความรักของท่านเนี่ยท่านยังสับสนอยู่เวลาที่เราจะไป แก้ไขคนอื่นเนี่ยมันแก้ไม่ได้ ท่านว่าเมื่อไรก็ตามที่เราไปติดอยู่ กับคนอื่นเราจะทุกข์ อันนี้เขาไม่ใช่ญาติเราด้วยซ้ำ นะแม้แต่ลูกคนที่มีลูกนะเมื่อความปรารถนาอยากจะให้ลูกเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้มันก็ทุกข์เราไม่มีทางเลยที่ว่าเราจะไปควบคุมบังคับบัญชาการให้ใครหมุนไปตามความพอใจของเรา ทุกคนเนี่ยล้วนแล้วแต่มีสิทธิเสรีภาพในการแสดงออก ความจริงของคนเป็นอย่างนั้น นะใครมีอะไรเขาก็แสดงสิ่งนั้น ทีเนี้ยเราบวชมาเนี่ย เป้าหมายของเราเนี่ย มันคือกลับมารักษาตัวเอง ชีวิตของเรามันเหลือไม่มากอายุท่านก็ล่วงเลยมาห้าสิบแล้ว นะเรื่องของโลกเขามันก็เป็นไปตามโลกเขา เรา ยังทุกข์ไม่พออีกเหรอ แล้วทุกข์นั้นไม่ใช่เรื่องของเราด้วยนะ ทุกข์นั้นเป็นเรื่องของคนอื่นด้วย เรื่องเหล่านั้นที่เราไม่สามารถควบคุมบังคับบัญชาการได้เราจะไปยุ่งทำไมท่านว่านั่นคือเหตุแห่งทุกข์ ท่านเรียกว่าส่งจิตออกนอก ความรู้สึกตัวเรียกว่าสติ รู้สติกลับมาอยู่กับตัวเอง นะเมื่อเรารู้สึกตัวแล้วก็ต้องมองว่าเป้าหมายของเราคืออะไร มองหาเป้าหมายของเรา เราบวชมาเนี่ยเป้าหมายที่แท้จริงของเราคือความพ้นทุกข์ไม่ใช่เหรอ ในเมื่อเรายังถือเอาเรื่องของคนอื่นมาเป็นเรื่องของเราอยู่เนี่ย ท่านว่า มันหาเรื่องให้ตัวเองเป็นทุกข์ นะ เป็นความไม่ฉลาดรู้สึกตัวมาเราเห็นว่าสิ่งเหล่านั้นไม่สามารถควบคุมได้นะอะไรก็ตามที่มันอยู่ไกลออกไป นะ ถ้าตามหลักในการเจริญสติเนี่ยเราต้องรู้สึกตัวอยู่กับตัวเอง สิ่งที่มันปรากฏขึ้นภายนอกเนี่ย ตามสื่อต่างๆเนี่ยมันหลอกล่อให้เราแสดงสมบัติที่ซ่อนอยู่ในใจของเรา เหมือนคนที่เขาดูสื่อดูอะไรเนี่ยที่เขาด่าพระด่าอะไรกระโดดถีบคนที่เข้าไปคอมเมนต์ บางที คนที่ด่าเนี่ย อาจจะทำความชั่วช้ามากกว่าพระครูก็มีเยอะ นะบางคนนี่ผิดลูกผิดเมียผิดศีลนี่ก็มี แต่ความไม่รู้สึกตัวเพราะการที่เรามองออกแต่ภายนอก นะแต่ในฐานะของความเป็นพระเนี่ย เราควรจะรู้สึกตัวเองไม่ใช่เหรอ ว่านั่นเป็นมุมมองของเขา นะคนเราเนี่ยมันมีหลายประเภท คนที่มีทัศนคติที่ดีก็มี นะคนที่มีทัศนคติปานกลางก็มี นะคนที่มีทัศนคติที่แย่ก็มีถ้าเรียกถ้าเรียกว่าปุถุชน นะขึ้นขึ้นลงลงแล้วแต่อารมณ์ แต่ในฐานะที่เราออกเดินตามพระพุทธเจ้า ผู้สงบทีเนี้ย นะแล้วเราไปพูดอย่างเงี้ย กับเขาเนี่ยมันไม่ต่างกันเลยนะท่าน มันพอๆกันนะ นะในความเป็นพระเราไม่สามารถไปพูดอย่างนั้นได้ เราจะไปกระทบกระเทียบจะไปพูดเพื่อที่จะเอาชนะเขาเนี่ย มันพูดอย่างนั้นไม่ได้ การพูดคุยกันเนี่ยมันพูดคุยได้ถ้าเกิดว่าเรามีเป้าหมายตรงกัน หมายความว่าเราพูดคุยเพื่อความเข้าใจ ว่าจุดหมายของเราคืออะไร นะแต่ถ้าจะพูดเพื่อจะเอาชนะกันเนี่ยมันไม่จบหรอกอเสวนาจะบาลานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมัง นะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสนทนาเพื่อที่จะเอาชนะกันมันไม่จบแต่คติของพระพุทธเจ้าเนี่ย ถ้าเรียกว่าสันติ นะถ้าเกิดว่าจะพูดเพื่อเอาชนะนั้นไม่พูดดีกว่าหยุดขอให้มันหยุดที่ตัวเองดีกว่า นะเพราะเรา เห็นไหมเพราะเราไม่ได้ต้องการจะเอาชนะใคร นะเราไม่ได้ต้องการเราแค่อยากจะพ้นจากความบีบคั้น ที่เราทุกข์มานานมากแล้ว ชีวิตของเราเนี่ยมันมันทุกข์กับเรื่องของคนอื่นมานานมากแล้วพอเราไม่รู้สึกตัวเราก็เลยไปยุ่งกับเรื่องภายนอก มันต้องหันกลับมาดูหัวใจตัวเองภายใน นะทำไมมันถึงออกไปยุ่งกับเรื่องชาวบ้านเขาโน่น นั่นมันเรื่องของเขานะ เราแสวงหาสันติบริบทโน่นสิ่งที่เราควรจะไปอยู่ นะสถานที่ที่สงบสงัดนี่เฝ้าดูใจตัวเอง นะผมแนะนำผมแนะนำว่าท่าน อย่าออกความเห็น เรื่องนี้เลย นะชีวิตของเราเนี่ยมันผ่านความทุกข์มานานมากแล้ว เราอย่าไปเสียเวลากับเรื่องของคนอื่นเลย นะ เรามามองหา หนทางที่เราจะต้องพักตัวเองดีกว่า นะมองหาทางที่จะออกจากทุกข์ดีกว่าใจที่มันสะสมความทุกข์มามันสับสนมันวุ่นวายเนี่ย มันทำให้เราเสียเวลามานานมากแล้ว ผมก็อยากจะแนะนำท่านในฐานะที่ท่านมาหา นะ ในฐานะที่ท่านมาหาผม ด้วยความเป็นเขาเรียกว่าวางวางใจลงต่อกัน นะอะไรที่มันล่วงไปแล้วเราก็ยอมรับด้วยหัวใจด้วยหัวใจที่อาจหาญของเรา นะ เพราะว่าเราต้องเรียนรู้ในการยอมรับความจริงโลกมันเป็นอย่างนี้ท่าน นะ โลกมันเป็นอย่างนี้มันไม่เป็นเหมือนอย่างที่เราชอบใจหรอก นะคนที่รักเราก็มีคนที่ ไม่ชอบขี้หน้าเราก็มี เราไม่สามารถจะไปควบคุมอะไรได้เลย นะทิศทางลมเราควบคุมไม่ได้นะ นะแต่เราหันกลับมาควบคุมหางเสือของเราไปสู่ที่ของเราดีกว่า นะ ยอมรับความจริงด้วยความกล้าหาญนี่แหละว่าอะไรคือสิ่งที่มันล่วงมาแล้วเราก็ต้องยอมรับ นะเราไม่สามารถควบคุมอะไรได้หรอกหันเรือออกนะ อย่าไปสวนทางกับโลก เดินตามพระพุทธเจ้าดีกว่า แสวงหาออกจากการยื้อแย่งแข่งขันเนี่ย พระพุทธเจ้าท่านตัดเอาไว้ชอบแล้วเนี่ย นะทางเนี่ยทางเราออกมาจากการยื้อแย่งแข่งขันแล้วเนี่ย เมื่อเราออกมาแล้วทำไมเราจะวนกลับไปกระทบกระเทียบวนกลับไปสอดเสียดวนกลับไปดูหมิ่นทำไมเราวนไปอย่างนั้นมันมาจากใจที่ทุกข์ เพราะใจมันทุกข์มันก็เลยระบายออกทำไมคนถึงกระทบกระเทียบทำไมคนถึงสอดเสียดทำไมคนถึงดูหมิ่นกัน นะ มันออกมาจากใจที่ทุกข์นั่นเอง แล้วในความเป็นพระเราจะไปกระทบกระเทียบไม่ได้มันเป็นศีล นะศีลของพระเนี่ย เรียกว่าสัมมาวาจา นะการพูดจาเนี่ยต้องพูดในหลักของเหตุผลที่ตรงต่อความจริง ไม่ได้พูดเพื่อจะไปยกตนข่มใครไม่ได้พูดเพื่อที่จะไปเอาชนะใครเขามีความเห็นก็เรื่องของเขา แต่หน้าที่เราคือหันกลับมาเฝ้าดูใจที่มันบีบคั้นเนี่ย นะทำไมเราถึงอยากจะไปเอาชนะเขา นะเขาทำได้ให้เขาทำไป นะ หน้าที่ของเราคือหน้าที่ออกจากโลกเขา ไม่งั้นมันจะไม่จบเราจะเดินหาทุกข์ นะ ท่านคิดว่าคนเหล่านั้นเขาจะรู้จักศีลธรรมเหรอ เขาไม่ได้รู้จักศีลธรรมนะเห็นไหมผลที่มันเกิดขึ้นกับท่าน นะ ทั้ง กระทบกระเทียบทั้งดูหมิ่นทั้งกระโดดถีบ ถ้าเรารู้จักศีลธรรมจริงเราไม่หาเรื่องให้ตัวเองหรอกท่าน นะเราไม่เดินไปหาคนเหล่านั้นหรอก นะเราต้องมองหาทางนะ เราจะให้โลกหมุนไปตามความเห็นของเรามันหมุนไม่ได้ โลกมันหมุนไปตามความจริงหน้าที่เราคือยอมรับว่าเราบังคับเขาไม่ได้ แต่เราต้องกลับมารู้สึกตัวเอง นะว่าเราไม่สามารถเข้าไปควบคุมบังคับบัญชาการเขาได้ เนี่ยกลับมาอยู่กับตัวเอง นะแล้วก็ออกจากการแข่งขันออกจากการต่อสู้ นะ ออกจากความเห็นผิดที่จะเข้าไปเปลี่ยนแปลงโลก นะท่านไม่ได้สอนให้เราไปเปลี่ยนแปลงโลกท่านสอนให้เรายอมรับความจริงของโลก
เก็จบลงได้ดีนะครับ คนตื่นธรรมกับ พระปีนเสา ก็ พระปีนเสาก็ได้เดินสาย ไปหาครูบาอาจารย์หลายท่านเนาะก็คือไปหาพระอาจารย์ หลวงตาสินทรัพย์เอ่ยก็แล้วก็ได้ไปคุยสนทนาธรรมกับครูบาชาย แล้วก็ไปเจอครูบาทุยขึ้นมาเงี้ย แล้วก็ ต่อมาออกจากบ่อน้ำพระอินทร์ไปก็ไปเจอครูบาชัยวัฒน์ขึ้นมาเงี้ย สุดท้ายแกก็ต้องไป หาพระอาจารย์ตะวันวัดถ้ำแจ้ง โอ้พระอาจารย์ตะวันนี่สุดยอดแล้ว ลึกซึ้งด้วยคำพูด ลึกซึ้งด้วยธรรม ก็ไปเจอขึ้นมาก็ แบบ ฟังไปฟังมาถึงกับแบบว่ากั้นน้ำตาไว้ไม่ไหวถึงกับร้องไห้แล้วก็ยอมสยบทุกอย่างกับเหตุการณ์ที่เคยมีปัญหาประเด็นที่เคย ทางโซเชียลมาเนี่ยถึงก็แบบ จะไปยอมขอโทษอาจารย์เบียร์เลยเนาะแต่คือแบบ อาจารย์เบียร์แกเป็นฆราวาสเลยเนาะเดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยว อาจารย์เบียร์เนี่ยแกก็บอกว่าจะมาขอโทษเองอะไรเงี้ยเพราะว่าท่านเป็นพระเออ ก็ปัญหานี้ก็ได้จบลงไปด้วยดีก็เขาก็ได้ทำพิธีการแบบมาขอมาเจอกันคุยพูดคุยกันเรียบร้อยไปแล้ว ก็ อาจารย์ตะวันก็เป็น พระอีกองค์หนึ่งที่แบบว่าแสดงธรรมได้แบบสุดยอดอะขนาดแบบพระปีนเสาที่ว่าแน่ๆถึงกับยอมครับ ก็คลิปนี้ก็ขอขอจบแค่นี้นะครับผมแล้วขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ